ที่พิษณุโลกคุณผู้ชมมาบ้านสองหลังเนี่ยขัด
ครับ
ค่ะ
แย้งกันมานานมีทั้งเรื่องรุกล้ำที่ดินมีเคยปาหินใส่กัน
อา อ้าว
คนเป็นแม่เนี่ยก็ไม่พอใจอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ลูกของแม่เนี่ยแค้นแทนแม่คุณผู้ชมฮะแล้วเพิ่งจะต้องคดีมาด้วยคดีฆ่าคนตายมาเพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาไม่นานเอาปืนลูกซองไปยิงฝั่งนั้นสองศพครับ
โอ้
โอ้โฮ เฮ้ย ยิงงี้เลยเหรอ?
โอ้ แต่เช้าของเมื่อวานนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โฮ ยังไม่ แปด โมงเลย
เออส่งท้ายปีกับสองชีวิตที่สูญไปจากเหตุการณ์นี้ครับ
ค่ะ
ทินพัฒน์หรือว่าทินต่อยนึ่งนะคุณผู้ชมฮะอายุหกสิบแล้วอ่ะเอาปืนลูกซองไปยิงสองคนซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าชายด้วยและน้าสะใภ้ครับสองคนนั้นชื่อว่าน้านกเล็กอายุหกสิบหกปีกับนางแสงเดือนอายุหกสิบเอ็ดปีโดนยิงริมถนนแถวๆทางเข้าวัดตาลสุวรรณอำเภอเมืองพิษณุโลกสภาพศพของนางแสงเดือนเนี่ยโดนยิงเข้าหน้าอกส่วนน้าชายของทินที่โดนยิงไปเหมือนกันชื่อน้านกเล็กนะโดนยิงเข้าหน้าอกกับหลังครับรวมแล้วสิบแปดแผลหลังจากในทินก่อเหตุเสร็จแล้วไปไหนอ่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปแจ้งเจ้าหน้าที่อพปรครับให้ช่วยแจ้งความว่าเขาไปฆ่าคนตายมาแล้วเขาก็หยิบปืนลูกซองสั้นเนี่ยออกมาให้ดูด้วยก่อนจะขี่รถออกไปแล้วไปโดนตำรวจสกัดจับเอาไว้ได้ครับมาถึงปมเหตุว่าทำไมทินต้องทำขนาดนั้นทำไมต้องไปยิงน้าชายกับน้าสะใภ้ขนาดนั้นเลยไปคุยกับแม่ของทินแล้วแม่ของทินก็มีศักดิ์เป็นพี่สาวของ
ขอจริงๆใส่ยาอะไรก็ไป
หนึ่งในผู้ตายก็คือนายนกเล็กครับ
ดูบ้านได้เลยไปดูที่บ้านเลยว่า
แม่ของนายทินบอกว่า
ห้องน้ำถังน้ำก็ต้องใส่กุญแจ
บ้านแม่เนี่ยกับบ้านของนกเล็กอยู่ติดกัน
ห้องอาบน้ำก็ต้องใส่กุญแจมันเอายาใส่คอยยาใส่อะไรก็ไม่ช่างมันเอายาใส่
ไม่ค่อยถูกกันหรอก ที่ผ่านมาเนี่ย น้องของนายนกเล็กเนี่ยมาหาว่าฉันไปรุกล้ำ
มันจะแกล้งให้ตายตายจริงๆด้วย อยู่
เอายา
ที่ดินบ้างหลัง
คนเดียวนะ
เอายาอะไรใส่
จากนั้นก็โดนกลั่นแกล้งสารพัดสารเพ
ไม่รู้ บางทีก็สระหลังห้องน้ำเหม็น
มีการขว้างปาก้อนหินใส่บ้าน ห้องน้ำก็ต้องล็อกกลอนไว้เพราะกลัวจะโดนวางยาโอ้โหขนาดนั้นเลย
แต่ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงๆว่าใส่หรือไม่ใส่แต่แต่รู้ว่าเขาใส่
เนี่ยเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วแม่เขาเล่าแต่แม่ไม่เคยไปบอกลูกตัวเองก็คือไม่เคยบอกทินมาเลย
เหม็น เหม็น วิ่งออกมาอ้วก
อืมอืมอืม
ก็บอกว่าเออ
แต่แม่ว่านะทินน่ะน่าจะรู้เรื่องนี้จากคนอื่น
ใส่ไหมเจ๊เดี๋ยวจะบอกให้
แล้วทินก็เลยแค้นแทนแม่เลยเอาปืนไปยิงเขา
เขาเล่นไกลๆเลย เดี๋ยวจะบอกให้ให้เขามาดูแล้วมันก็ไม่ใส่
ลูกชายเนี่ยก่อเหตุอีกรอบเนี่ยตกใจไหม
ตกใจไม่รู้เขาด้วยปิดบังเขาไว้สองปีกว่าไม่ให้รู้บอกว่าสรุปเขาเล่นไกลๆวะเขาโทรไปหาเมียเขาวะโอ้โหปิดบังจริงเลยเนี่ยจะตายจะตายถ้ามันตายไปว่างั้นตายจริงๆนะ
แม่ว่ามากลั่นแกล้งแม่เคาะบึ้งเคาะบ้านประมาณนั้น
อืมขอจริงๆใส่ยาอะไรก็ไปดูไปดูบ้านได้เลยไปดูที่บ้านเลยว่าห้องน้ำถังน้ำก็ต้องใส่กุญแจห้องอาบน้ำก็ต้องใส่กุญแจมันเอายาใส่คอยยาใส่อะไรก็ไม่ช่างมันเอายาใส่มันจะแกล้งให้ตายตายจริงๆด้วยอยู่คนเดียวนะ
เอายา เอายาอะไรใส่ครับ
ไม่รู้
ประมาณ
คือถ้าฟังแม่ของนายทินพูดเนี่ยคุณผู้ชมลักษณะคือบอกว่าทางฝั่งนกเล็กกับแสงเดือนซึ่งเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะ
อ่าอ่า
เป็นคนไปก่อกวนบ้านคุณแม่เขาก่อน แต่ทีนี้เนี่ยลูกชายของผู้ตายทั้งสองคนก็คือลูกชายของ นายนกเล็กกับนางแสงเดือนชื่อว่าสุภสินสุภสินบอกว่าที่ฝั่งทินและแม่ทิน มากล่าวหาว่าพ่อแม่ผมไปขว้างปาก้อนหินใส่มันก็เป็นแค่คำพูดอะแค่ลมปากไหนล่ะหลักฐานมีหลักฐานมายืนยันหรือเปล่าก็ไม่มี
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นญาติกันแต่ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีเด็ดขาดเลยกับนายทินถ้าเป็นไปได้นี่โอ้โหอยากให้ถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคุณผู้ชม ในทางคดีเนี่ยนายทินโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ ประวัติย้อนหลังพอไปตรวจสอบดูเพราะว่าเมื่อเดือนมีนาคม ที่ผ่านมามีนาคมปีหกเจ็ดเนี่ยนะ ทินเพิ่งจะไปยิงนายจตุพรหรือว่าแจ็ค เสียชีวิตในร้านสนุกเกอร์ครับ
ค่ะ
แล้วทินก็ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีแต่เนี่ยคุณผู้ชมฮะมาก่อเหตุซ้ำอีกก็คือเอาปืนไปยิงคนอื่นเขาอีกครับเสียชีวิตสองรายเลยรอบนี้